สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำ เขาเรียกอะไรอะซอสมะขาม ถั่วเต้าหู้ขาว ทอดกรอบ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากก็คือ เจียวหอมแดงให้เหลืองก่อน เจียวไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะเพื่อนๆ อันนี้มันก็จะออกเปรี้ยวหวานเนาะ แล้วก็จะเจียว หอมให้หอม ก็จะมีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยเพื่อตัดกันไม่ให้รสชาติมัน หวานแหลมไป ผัดให้หอมเลยนะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะใส่ น้ำตาล ช้อนครึ่ง ก็จะเป็น2ช้อนนั่นแหละ จะออกรสชาติเปรี้ยวหวาน ก็จะละลายน้ำตาล จากนั้นเราจะใส่น้ำซอสมะขาม ที่เราคั้นไว้แล้วนะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะ ก็ กวนให้เข้ากัน จากนั้น เราก็จะใส่รสดี ใส่น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ เราก็จะใส่น้ำปลา น้ำปลาก็ประมาณ2 ช้อนก็ได้ ก็คนให้เข้ากันให้ละลาย แล้วก็ชิมรสชาติ เปรี้ยวหวาน ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อยนึง เพื่อให้มันเคลือบกับ จากนั้นเราก็จะใส่ เต้าหู้ลงไป ก็จะ ทำให้น้ำแห้ง สักพักหนึ่ง ให้น้ำมันซึมเข้าน้ำซอสมะขามซึมเข้า รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ ตามรสนะเพื่อนๆลองไปทำดูกันนะ